ที่ประตูตรวจสอบสินค้าสองท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นายวิรชาติพุทธรักษา ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานเปิดจุดบริการประชาชน และให้โอวาทแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติงานประจำจุดบริการประชาชน เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุการเดินทาง ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสิริพรชนวานิชผู้ช่วยผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไป พร้อมด้วยนายอภิชาติทองบางโปรง หัวหน้าแผนกรักษาความปลอดภัย และพนักงานแผนกรักษาความปลอดภัยเข้าร่วมพิธีเปิด สำหรับจุดบริการประชาชนของท่าเรือแหลมฉบัง จะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง กล่าวว่าท่าเรือแหลมฉบังมีการปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดจุดบริการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ทั้งนี้ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง ได้อวยพรให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย มีความสุขและสุขภาพแข็งแรง
นี่ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็อีก สาม วันก็จะเป็น ปีใหม่นะครับ ในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังเอง ก็ปฏิบัติ จุดบริการประชาชนเช่นนี้มาเป็นประจำทุกปีนะครับท่าเรือแหลมฉบังอาจจะอยู่ในส่วนในนะครับ ในส่วนด้านนอกก็เป็นส่วนราชการ ทั่วๆไปที่รับผิดชอบนะครับ ในถนนหลวง ในส่วนของพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังเอง มีบุคคลมีบุคลากรที่ทำงานอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก ซึ่งท่าเรือจะทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนที่คนที่ไปเยี่ยมบ้านไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ยังคงต้องทำงานอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบัง ดังนั้นเองท่าเรือแหลมฉบังเล็งเห็นแล้วว่า ควรจะต้องมีจุดบริการประชาชนนะครับ ในส่วนของบริเวณของแผนกรักษาความปลอดภัยนี้เพื่ออำนวยความสะดวกกับผู้ที่มาใช้รถใช้ถนน หรือเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆ จะได้ดำเนินการได้อย่างทันท่วงที ประกอบกับทางจุดบริการประชาชนนี้ก็จะมีเครื่องดื่มนะครับ หลายๆอย่างที่สามารถให้กับผู้เดินทางหรือผู้ทำงานที่กลับในระยะเวลาดึกนะครับ สามารถ พักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของ ปีใหม่นี้ผมเองก็ขอให้ผู้ที่เดินทางไปเยี่ยมบ้านเกิดได้เดินทางไปพักผ่อนก็ขอให้มีความปลอดภัยนะครับ กลับมาทำงานได้รับพลังงานจากครอบครัวนะครับ ก็กลับมาทำงานอย่างมีความสุขต่อไปสำหรับคนที่ไม่ได้หยุดนะครับ แล้วก็ต้องทำงานก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขและมีความปลอดภัยขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน